สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีแฟนหวยทยอพารวยทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะก็ เวลาเดิมเลยนะครับเนาะก็10 โมงกว่าๆจะ 11 โมงนะครับเนาะ ก็ เหมือนเดิมนะครับที่แอดเคยทำปกตินะครับ ก็เลิกงานมานะครับ ก็ ทานข้าวทานอะไรนะครับ แต่วันนี้นะครับพิเศษหน่อยมาทำกับข้าวทานเองนะครับ ก็ ทำจากปลานั่นแหละครับปลาที่ผมไปตกเมื่อวานนะครับตกปลาเมื่อวานก็ได้ปลานวลจันทร์มาตัวหนึ่งนะครับ ก็มาทำลาบกินนะครับทำลาบปลานวลจันทร์ลาบอีสานนะครับ เนาะ อ่ะสำหรับฮานอยเมื่อวานนะครับ ก็ดีใจกับทุกท่านนะครับนะ ท่านที่โชคดีไปนะครับเด้งบนล่างไปก็มีนะครับ ถูกตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลับด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีใจกับสมาชิกเนาะ ก็ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง แนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากรัฐบาลฮานอยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับเนาะ อ่ะ นะครับ มาดูนะครับ ดูผลเมื่อวานนะครับ ฮานอยนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับน่าเสียดายนะครับ ตัวที่แอดฟันไปนะครับ ตัวฟัน9ครับ9ไม่มานะครับ มาตัวรอง3นะครับเนาะ ก็ชุดเด่นที่แอดให้ไปก็93นะครับ96 97นะครับ35 36 37นะครับกันเบิ้ลกันนะครับกัน33กับ95เนาะ ก็3ตัวก็593นะครับ693 793นะครับ ตัวฟันก็693นะครับ93 96เนาะ ตัวที่ฟันไม่มาเลยนะครับเนาะ อ่ะเรามาดูผลนะครับ <coughs> ผลฮานอยแรกนะครับฮานอยแรกฮานอยพิเศษเนาะ ฮานอยพิเศษก็ ผลออกนะครับ3ตัวบนออก838นะครับ2ตัวล่างออก33นะครับนี่ครับ3ตัวรองนะครับ ถ้าท่านไหนเอาไปรูดนะครับ เด้งบนล่างเลยนะครับเนี่ย33นะครับเนี่ย33อยู่นี่ครับเนาะ อันนี้838นะครับออก38เนี่ย <coughs> ถ้าสายรูดนะครับไม่เหลือครับเด้งบนล่างอยู่แล้วนะครับเนาะเด้งเลยจุดนี้ก็ รับทรัพย์ไปเนาะ ต่อไปนะครับ ฮานอยปกตินะครับ ผลออกนะครับ ออกบนนะครับ862นะครับ ล่าง36นะครับเนี่ยล่าง36ก็36อยู่นี่ครับตรงๆเลยนะครับไม่ได้กลับเลยนะครับตัวนี้เนาะ อันนี้ก็ ปังมากนะครับตัวเจาะเน้นเลยนะครับ มาฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ก็ ผลออก225นะครับ02นะครับล่าง02นะครับอันนี้ไม่เข้าเลยนะครับเนาะก็ผิดไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับแนวทางวันนี้นะว่าแอดจะให้ชุดไหนนะครับ ก็ ใช้ปากกาแดงแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ ฮานอย3บวกนะครับอันนี้เรียก3นะ3บวกนะครับ วันที่นะครับ15นะครับ02/65นะครับนี่นะ ตัวฟันนะครับ ฟัน5ตัวรองนะครับ รอง6นะครับเนาะ ต่อมานะครับ ชุดเด่นนะครับ57นะครับ58นะครับ63นะครับ65 67นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็เป็น68นะครับ อันนี้ กันนะครับ กัน53นะครับ59นี่นะครับตัวกันเนาะ3ตัวบนนะครับ3ตัวบนก็จะเป็น7 6 5 8 6 5นะครับ9 6 5เนาะ ตัวฟันนะครับ7 6 5นะครับ6 5 6 7นะครับ นี่นะครับ เนาะ พายอพารวยนะครับแนวทางเนาะ อันนี้นะครับ รอผลนะครับ พิเศษนะครับ ปกติ VIP นะครับนี่เนาะรอผลนะครับ จะออกตัวไหนนะครับวันนี้เนาะ ก็ ยังไงนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ขอเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับเล่นตามกำลังอย่างมีสตินะครับทุกครั้งเลยนะครับที่แอดทำหวยให้เนี่ย แอดจะบอกอยู่ตลอดนะครับว่า เล่นตามกำลังนะครับอย่างมีสตินะครับอย่า เล่นให้ตัวเองลำบากนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับที่มีโชคมีลาภแล้วนะครับมีโชคแล้วก็ แบ่ง เงินนั้นนะครับแบ่งเงินที่ท่านได้มาจากการ เสี่ยงโชคนี่นะครับเอาไปทำบุญนะครับ ทำบุญกับผู้ยากไร้ก็ได้กับสัตว์ พเนจร สัตว์อันนี้ก็ได้นะครับหมูหมากาไก่หมูหมาก็ได้นะครับ หมาข้างถนนอะไรประมาณนี้นะครับ หรือช่วยให้อาหารหมาอะไรประมาณนี้นะครับแต่นะครับ การทำบุญทุกครั้งนะครับผมขอให้ท่านนะครับใส่ชื่อผมไปด้วยนะครับเนาะ ใส่ชื่อผมไปด้วย เพื่อเสริมบุญนะครับเสริมบารมีต่อไปนะครับ แอดก็จะได้ ทำหวยให้มันเข้าเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วก็ แอดก็จะอยู่กับทุกท่านไป เรื่อยๆนะครับจนนู่นแหละหมดลมหายใจจากกันนู่นแหละนะครับ ก็จะ ลงแนวทางให้ท่านอย่างนี้เสมอเสมอไปนะครับทำตลอดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ <coughs> ขอทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับ แบ่งไปทำบุญแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมพระในบ้านนะครับอย่าลืมดูแลพระในบ้านนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับเป็นสิ่งที่เราลืมไม่ได้นะครับ เพราะอย่างแอดนี่ก็แอดก็ต้องดูแลแม่นะครับ ส่วนหลวงพ่อท่านก็อยู่วัดนะครับท่านก็ จากที่ท่านป่วยนะครับท่านก็บนไว้นะครับว่าถ้าท่านอาการป่วยของท่านหายดี หรือว่าดีขึ้นนะครับ ก็ ท่านจะบวชนะครับ จากหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อของผมก็ที่ท่านป่วยท่านก็เป็นก้อนเนื้อที่ไตนะครับ ไตข้างขวานะครับ ก็คือไปหาหมอนะครับหมอเขาก็นัดไป เพื่อจะผ่าตัดก้อนเนื้อออกมาดูนะครับแต่ว่า หมอบอกว่าให้ลูกหลานทำใจเลยนะครับถ้าผ่าไตนั่นก็คือผ่าหนักนะครับเนาะ ก็เห็นสภาพคนที่ผ่าโอ้นอนร้องอดโอยอยู่นะครับ หลวงพ่อบอกไม่ผ่านะครับหลวงพ่อบอก ก็เป็น หลวงพ่อบอกขอกลับบ้านนะครับให้ไปพา หลวงพ่อบอกว่าถ้าจะตายนะครับหลวงพ่อบอกอย่างนี้นะครับตอนหลวงพ่อยังไม่บวชนะครับ ให้พาพ่อไปตายอยู่บ้านอย่าให้พ่อมาตายอยู่นี่นะครับเนาะ ก็ ปัจจุบันนี้นะครับจากที่ท่าน อาการป่วยของท่านดีขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากว่า พวกแอดหายาให้ท่านทานนะครับพวกสมุนไพรต่างๆนะครับก็ช่วยได้นะครับช่วย ตอนนี้อาการท่านก็ดีขึ้นนะครับ ก็ดีขึ้นแล้วท่านก็ไปพออาการท่านดีขึ้นแล้วก็ ท่านก็เข้า บวชเลยนะครับทีนี้ก็บวชมา หลายปีแล้วนะครับ เนาะ เพราะที่แรกหมอว่านะครับตามคำวินิจฉัยของหมอจะอยู่ได้ไม่เกินปีหรือ2 ปีนะแต่นี้ท่านก็อยู่มา 4-5 ปีแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญของผมนะครับที่ผม ดูแลท่านนะครับ ก็ช่วงนั้นนะแอดลำบากมากเลยนะครับช่วงนั้น มี รถแอดก็ต้องยอมปล่อยรถไปคันหนึ่งนะครับรถตัวเอง เพื่อ ที่จะ เอาตังมา ซื้อยาซื้อสมุนไพร รักษาหลวงพ่อนะครับแล้วก็หลวงพ่อก็บอกว่าอยากได้บ้านหลังใหม่นะครับ แอดก็เลย เอาเงินตรงนั้นนะครับไปทำบ้าน นะก็จนเป็นหลังใหม่ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับแต่ถ้าแอดมีเวลานะครับได้กลับบ้านเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะครับบ้านหลังเก่าของแอดยังอยู่นะครับ แต่ก่อนนี้จะเป็นหลังคามุงหญ้านะครับไม่ใช่มุง สังกะสีนะครับทุกวันนี้ก็ดีขึ้นหน่อยก็มุงสังกะสีนะครับหลังเก่าเนาะ ก็ จากบ้านหลังเก่าก็ดัดแปลงมาเป็นครัวนะครับแต่ตอนนี้ก็สภาพก็ทรุดโทรมไปเยอะแล้วนะครับมัน ไม้มันก็ผุหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แอดก็จะต้องทำครัวให้แม่ใหม่นะครับ ต่อออกจากบ้านหลัง ใหม่นี้นะครับก็ต้องใช้งบอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับประมาณนั้นนะครับอยู่ในประมาณนี้นะครับ ส่วนบ้านที่สร้างก็ ยังไม่เสร็จ นะครับก็ เหลือติดฝ้าเพดานนะครับ เนาะกระเบื้องก็ปูแล้วติดฝ้าเพดานแล้วก็ ว่าจะติดแอร์นะครับแล้วก็ ทำห้องน้ำใหม่นะครับห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำเก่าอยู่นะ อ่ะ พูดมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวสมาชิกจะเบื่อผมเนาะก็แอดก็มาเล่าเรื่องให้ฟังเฉยๆนะครับว่าอันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆปังๆเหมือนเดิมนะครับก็ เล่นตามกำลังอย่างมีสตินะครับ สำหรับท่านที่คิดว่า คลิปนี้นะครับโดนใจท่านนะครับก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับให้แอดด้วยนะครับ ก็ แอดขอบคุณมากๆเลยนะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ